ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องชาวตาคลีใหญ่ ชาวเขาใบไม้ ชาวตาคีเล็ก ชาวเขาดินเขตติดต่อใกล้เคียงชาวถ้ำผาสุดใจ มากมายครับแถวนี้พี่น้องท่านผู้ชม ศิลปินคณะหนึ่งคณะใดขวัญใจของบรรดาพระคุณท่านลิเกในดวงใจของพี่น้องในดวงใจของนักเจ้าภาพปิดงานการแสดงแล้วก็อย่าลืมนึกถึงแสงสว่างอีกสักหนึ่งคณะพอดูกันได้ราคาไม่แพงจนเกินไปมีงานก็หามาประดับเกียรติในงานของบรรดาพระคุณท่านกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงสาธุสาธุสาธุขอไล่ลำมวยใช้พรแด่ศิษยาสานุศิษย์ทุกคนทลบแด่พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณียฐานก็ทุ่งยฐานเจ้าป่าเจ้าขาวบุญบารมีสิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงดลบันดาลทุกโศกโรคภัยจงหมดไปให้มีความสุขความเจริญรวยแด่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านที่มานั่งประดับเกียรติชมการแสดงของลิเกแสงสว่างค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุขเฮงเฮงรวยรวยทุกคนเลยนะครับ ขอให้บุญบารมีแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสด็จปู่ท้าวมหาพรหมแม่ยานางฤาษี ตาไฟ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำหนัก จงดลบันดาล ให้ศิษยาสานุศิษย์ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยอย่าเจ็บและก็อย่าจน คืนนี้การแสดงครับทีมงานแสงสว่าง ยังครบเพียบพร้อมกับศิลปิน แสงสว่างดาวร้ายจารึกรุ่งเรืองพระเอกน้องเจมส์ หงเพชรพรพรหม พระเอกโต้งวิชัยรัตน์พระเอกน้องบิวภาคภูมิเป็นนภา ตลกคุณปอปากควาย นางเอกณัฐการ นางเอกน้องเบน เพ็ญนภา นางเอกศิริยายอดรักปริศรายอดรัก สถิธายอดรัก และ สกาวรัตน์ดาวรุ่งธนขวัญนโหสิ พร้อมด้วยตัวน้อยๆน้องสัญโยยอดรัก พร้อมกับทั้งดาวยั่วดาวสวัสดิ์ฝ่ายหญิงสเต็ปสไตล์การแสดงที่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครแหวกตลาดโลกลิเกครับ ดาวยั่วซุปตา แนนวาสนา แห่งเมืองลพบุรี คืนนี้ก็จะเล่นเรื่องอะไรดีก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหปวดหัวเนี่ย จะเล่นทับเมื่อคืนลงหรือเปล่าก็ไม่รู้